สวีดัสสวัสดีนะครับ วันนี้พบกับคุณครูย่ามทาคต คุณครูยศข้ามอีกแล้วนะครับแห่ครับ วันนี้คุณครูย่ามทาคตนะครับพานักเรียนนะครับ บ้านเลขที่ 11 นะครับ มา ทัศนศึกษาบนดาดฟ้าโรงเรียนวัดท่าข้ามนะครับ ว่า บนดาดฟ้าที่โรงเรียนวัดท่าข้ามนะครับ มีความรู้อะไรบ้างครับครับ มาตามมาเลยครับ ชื่อเด็กชายอะไรครับ ชื่อเด็กชายอะไรครับ รู้สึกไงครับ ขึ้นมาบนดาดฟ้าครับ รู้สึกไงครับ ไม่มีความรู้สึกนะครับ คือชื่ออะไรครับ
โฟครับ
โฟกรู้สึกยังไงครับ ขึ้นมาบนนี้ครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นนะครับ ไหนมีตรงไหนที่มองแล้วตื่นเต้นมากครับ
ข้างล่างครับ
ข้างล่างครับ มองไปนะครับ อ๋อครับ ใสเสี้ยวไหมครับเฮ้ยเสียวไส้นะครับเสียวไส้นะครับ เอาเด็กชายกาตี้เฮ้ยไม่ใช่กีตาร์ครับรู้สึกไงครับขึ้นมาบนนี้ครับ รู้สึกไงครับ
เงียบ
กีตาร์ครับ รู้สึกประทับใจตรงไหนครับ ไหนนำชมด้วยครับ ไหนกีตาร์
รู้สึกประทับใจตรงสนามบอลนะ
อ๋อตรงสนามบอลเดี๋ยวค่อยไปนะครับเด็กชายอะไรครับชื่อเด็กชายอะไรครับคนนี้ครับ
นพดล
นพดล ไม่รู้สึกไงครับ
รู้สึกสบาย
สบายนะมีประทับใจตรงไหนครับมีวิวตรงไหนชอบ นั่นไหม
เฮ้ยจะตั้งนาฬิกาปลุกทำเพื่อ
นู่นท้องฟ้า
โอ้ย
เอาละครับ เด็กหญิงอะไรครับนี่ชื่อเด็กหญิงอะไรครับ
เด็กหญิงประภัสสรชุ่มเย็น
ประภัสสรชุ่มเย็นประทับใจตรงไหนครับ ตรงนู้นนะเดี๋ยวไปดูกันครับเดินนะครับเดินนะครับอย่าวิ่งนะครับแม่นะครับ
สนามบอลนั่นเอง
เดี๋ยวพื้นทะลุข้างล่างนะครับ
เคยไปเตะ ทะลุปุ้ง ย้อนลงเนี่ยหมุนหมุนหมุนไม่มีลูกใช่ไหมลง
ใช่ไงคุณสนามบอล
โอ้นั้นมีสนามนะครับวันนี้เขาเรียกว่าสนามฟุตซอลนะครับฟุตซอล
ครูยศผมเคยไปเตะแล้วครูยศ
ไหน เด็กชื่อเด็กชายอะไรครับ
เออชัด
อะไรครับ
เออชัดสีโชค
สีโชคชื่อเล่นอะไรครับ
โชคโชค
โชคนะโชคเคยไปเตะอะไรนะครับสนุกไหมครับ
บอล
เสียตังค่าเตะไหมครับ ไม่เสียนะครับ เดี๋ยวขอดูนะครับ
ดูบัตรเข็ม จะตั้งเวลา ตั้งอยากตั้ง
อ๋อมีวิวนะครับ นะครับนู่นมีผู้ปกครองมารอด้วยยามป้อมยามก็มีนะ
เลยกับบ้านไปเดินทางเลย
นะครับมองมาเนี่ยเห็นดูธงชาติไทย ชัดเจน ไหนดูเนี่ยมีโบสถ์ด้วยมองเห็นโบสถ์ชัดเจน
แต่ไปตั้งหนูได้ไหม
เด็กหญิงนี่ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
กิตยาติสวัสดิ์
กิตยาติสวัสดิ์นักชื่อเล่นอะไรคะ ทำไมชื่อเล่นนานจังเลยคะนึกนานจัง
เลย
ชื่อเล่นเนยนะคะเอามาทาขนมแปงได้ไหมขนมปังได้ไหมครับ ไหน
ไม่ได้อะ
ไม่ได้นะครับ ประทับใจตรงไหนครับตรงไหน
ทุกที่อะ
ทุกที่ ครับเอาเด็กหญิงอะไรนี่ เด็กหญิงน้ำทิพย์
ตีลาวาพร
มีความประทับใจยังไงขึ้นมานี้
ดีใจ
ดีใจดีใจตรงไหนครับ
ตรงไหนที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ดีใจตรงไหนประทับใจตรงไหนบนเนี้ย
ตรงนั้นอ่ะ
โอ้ตรงไหนโอ้โหนี่ตรงลานวัดเหรอ นู่นไงนู่นที่ป่องเผาอะไรไม่รู้ทางนู้นนะปู๊ดนั่น
โอ้ผมเห็นโลตัสด้วย
ไหนลาตดเฮ้ยโลตัสนะครับโอ้ลาตดโลตัสก็เห็นนะครับนู่นเลยครับนู่นเลย นู่นเลย เนยลูน
ประทับใจมากที่สุดคือยศที่หนูประทับใจมากที่สุดก็คือตรงนั้นน่ะ
ไหน
เมื่อกี้เห็นสีแดงๆนั่นน่ะนั่นน่ะสีแดงๆอ่ะ
อ๋อสีแดง
เขียวๆที่มีต้นไม้บังอยู่เยอะๆอ่ะ นั่นแหละโลตัสอะไรเคยไปแล้วก็ CJ
อ๋อ เด็กหญิงอะไรเด็กหญิงอะไรบ้านจริงเอ้ย บ้านไหมจริงประทับใจอะไรครับ
สาธุ
ฮะ ประทับใจอะไรครับ
ประทับใจตรงเสาธง
ตรงเสาธงนะครับโอ้ นู่นนู่นนู่นนะมันมาใหม่เลย เด็กชายคนไหนยังไม่ได้สัมภาษณ์มาเลยครับ เจ้าซื่ออย่างครับ
ตีสินตีสิน
ตีสิน
เกียรติกุลวิทย์
ซื่อเลี่ยนเหรอครับ
ซีเรียนหมา
เปียง
ฮะเป้ง
เป้
แม่เป้ง
เป้
แม่เป้ง
เป้
ชื่อเป้งหรือแม่เป้ง
เป้ง
แม่เป้ง
เป้ง
ประทับใจตรงไหนครับ
ทำไมมัน
เยี่ยมเลย
ไหนตรงไหนครับประทับใจ มองเห็นตรงไหนครับประทับใจ
มีหมาด้วย
วัด
โอ้วัดตรงนี้หูมองเห็นพญานาคด้วยครับนั่นพญานาคสีเขียว
ไหน มันไม่ใช่พญานาคนะ
เป็นรูปพญานาค
ไหนอันไหนอ่ะ
โอ้โหเห็นแม่โคด้วย นู่นนะ
อ๋อตรงที่ตักบันได
ชื่ออะไรคะ
เอ็งเห็น
ชื่ออะไรคะ
ซอย
เอาชื่ออะไรคะ ขึ้นมารู้สึกเป็นยังไงคะ
กลัว
กลัว แล้วชื่ออะไรคะ
ชื่อเอมมี่
เอมมี่ชื่อจริงๆไงคะชื่ออะไร
พิรดาก่อแก้วค่ะ
กลัวยังไงครับห้ามวิ่งนะครับอยู่บนนี้ ชื่ออะไรคะ
หนูชื่อเด็กหญิงเอมิกานุคณะ
ชื่อเล่นเหรอคะ
ชื่อโบ
น่าบอกชื่อแตงโมนะคะ
ชื่อแตงโมค่ะก็สองชื่อ
เลยสองชื่อแล้วมีความรู้สึกไงขึ้นมาบนนี้ค่ะ
มันอากาศเย็นดีแต่ร้อนเกินไป
เหรอครับแล้วคนนี้ทำไมหน้าคล้ายกันครับ ชื่ออะไรคะ
ชื่อพรไพลีนำนวลคณะชื่อเล่นชื่อขนม
นะครับ มีความรู้สึกไงครับ
ก็เย็น
เย็นดีนะครับ ครับสำหรับคลิปนะครับพานักเรียนทัศนศึกษานะครับ เอ้าใครจับตูดครูเฮ้ย
ไม่มีค่ะไม่มี
ขออภัยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการทำคลิปในเพียงแค่นี้ครับสำหรับนักเรียนโรงเรียนวัดท่าข้ามที่พบเห็นคลิปนี้นะครับบนดาดฟ้านี่ห้ามขึ้นมาโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าเกิดไม่มีคุณครูนะครับ หรือผู้ใหญ่คอยดูแลนะครับ เอาให้นักเรียนบ้านเลขที่ 11 นะครับ ลา เพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube สื่อเรียนรู้ครูยศท่าข้ามครูยามทุกคนนะครับเฮ้ บ๊ายบาย อย่าลืมกดอะไรครับ กดเลยครับ
Subscribe
อย่าลืมกดเก้าอี้เฮ้ยกดแชร์นะครับ กดแชร์ กดไลค์เอ้ยกดไลค์นะครับ บ๊ายบาย
บาย